ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเหลือเชื่อไม่น่าเชื่อ
ที่มาเร็วมาคนแรก
6 โมงเย็นเอ๋ ปารีณา โพสต์ข้อความที่น่าสนใจ
ค่ะ
ไปกันที่ไฮไลท์ไปกันที่ไฮไลท์เลย
ไปกันที่ไฮไลท์เลยนะคะมีติดแฮชแท็กว่าจริยธรรมช่อแล้วก็ข้อความนะคะที่คุณเอ๋จริงโพสต์อย่างยาวแต่เอาบางช่วงบางตอนละกันโดยส่วนตัวถึงจะหนำใจแต่ไม่เห็นด้วยกับการตัดสิทธิ์ช่อครั้งนี้เพราะกฎหมายจริยธรรมไม่เป็นสากลไม่มีที่ไหนในโลกเขาไปแจ้งดำเนินคดีจริยธรรมกันเพราะถ้านักการเมืองทำผิดก็ว่ากันไปเรื่องอาญาเรื่องแพ่งเทียบเคียงหากช่อผิดกฎหมายจริงก็ควรเอาไปปรับหรือเอาไปติดคุกไม่ใช่มาตัดสิทธิ์ด้วยจริยธรรมเช่นสหรัฐอเมริกาที่มีกฎหมายคุ้มครองผู้นำสูงสุดของประเทศที่ทำให้พวกชอบโพสต์หรือผู้จาละเมิดติดคุกมาแล้ว
โอเค ต้องเข้าใจนะปารีณารู้สึกรู้สากับเรื่องนี้มาก
ใช่แล้วอิน
เพราะปารีณาน่าจะเป็นนักการเมืองคนแรกกระมัง
โดนก่อน
ที่ถูกศาลฎีกา พิพากษา ประหารชีวิตทางการเมืองด้วยเรื่องผิดจริยธรรมขั้นร้ายแรง
ใช่เธอก็โดนเรื่องจริยธรรมเหมือนกันไง
มาถึงรอบของช่อพรรณิกาเธอไม่ชอบช่อเธอเป็นคู่กัดกับช่อ
จึงเข้าใจ
เธอเหม็นขี้หน้าช่อผู้หญิงเวลาเขาเหม็นขี้หน้ากันเนี่ยเรื่องมันยาวมากนะบอกเลยนะ
แต่เธอแยกได้นะ
แต่เธอแยกแยะเป็นเรื่องๆเธอจึงบอกว่าถึงจะหนำใจแต่
เธอแยกนะ ไม่เห็นด้วยกับการตัดสิทธิ์ช่อครั้งนี้เห็นไหมเธอชัดเจนเธอมีจุดยืนเธอมีจุดยืนที่ชัดเจนพอสมควรนะคะคุณปารีณา
คุณเอ๋นับถือใจคุณเอ๋
ค่ะ
คุณเอ๋ปารีณาใช้ได้ ผู้หญิงคนนี้ก็มีหลายด้าน
ค่ะ
เลือกสัมผัสเธอด้านไหน
ค่ะ
แต่ กับตรงนี้ที่เธอแสดงออก ต้องชมเธอนะ
หลายคนก็ชมนะว่าเป็นคนที่มีจุดยืนที่ชัดเจน
เธอแยกแยะเป็นเรื่องๆหลักการก็หลักการส่วนตัวก็ส่วนตัว
ค่ะ ไม่ชอบก็ส่วนไม่ชอบ
ไม่ชอบก็ไม่ชอบ
แต่หลักการต้องมี
สาแก่ใจหนำใจมันก็ใช่แต่ในหลักการ แกไม่เห็นด้วย
และที่สำเธอมาเม้นเร็วกว่าคนอื่นนะพูดถึงนะเธอออกมาคอมเมนต์เร็วกว่าคนอื่น
ศาลตัดสิน ประเทศคนทั้งประเทศ รู้ว่าศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตทางการเมืองช่อพรรณิกากลมๆที่รู้กันจริงๆเต็มๆทั้งประเทศก็สัก4 โมงเย็นนะ
4 โมงนี่คือรู้ทั่วหมดละ
คือรู้กันจริงๆ
บ่าย 3 ยังกระเซ็นกระสาย
ปรากฏว่า 6 โมงเย็น เอ๋ ปารีณากระโดดออกมาแสดงจุดยืนเลย
ใช่ค่ะ
สุดยอด สุดยอด